ข้อที่ 3 นะคะกำหนดแผนภาพดังนี้นะคะ จงหาข้อที่ 1 จำนวนสมาชิกที่อยู่ในเซต A แต่ไม่อยู่ในเซต B ข้อที่ 2 จำนวนสมาชิกที่ไม่อยู่ในเซต A และไม่อยู่ในเซต B ข้อที่ 3 จำนวนสมาชิกที่อยู่ทั้งในเซต A และเซต B นะคะ เราก็จะได้ข้อที่ 1 นะคะ สมาชิก ที่ อยู่ใน A แต่ ไม่อยู่ ใน B ก็จะมี ตัวนี้นะคะ 1 ตัว ซึ่งก็คือ A นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 สมาชิก ที่ ไม่อยู่ ใน A และ ไม่อยู่ ใน B ก็จะมี 2 ตัวนี้นะคะ ซึ่งก็คือ D และ E นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 สมาชิก ที่ อยู่ ทั้ง ใน A และ B ก็จะมี นี้นะคะ 3 ตัว ซึ่งก็คือ X Y และ Z นะคะ